สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่อง tasoundrevo นะครับ อีกเช่นเคย นะครับ วันนี้เรา จะมานำเสนอเกี่ยวกับทิป ที่บอกว่าเวลาเราเข้าโค้งเราเหยียบคลัตช์ แล้วปล่อยไหลได้ไหม นะครับ จะใช้คำว่าอะไรดี นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้อาจจะสมมติว่าผม ปล่อยคลัตช์ลง สมมติว่าผมเหยียบคลัตช์เนี่ยมันปล่อยลงอย่างนี้มันก็จะไหลไปเลยเนี่ยอันนี้คือเหยียบคลัตช์นะครับ นี่คือเหยียบคลัตช์ปล่อยไหลนะ นี่คือโค้งนะ เนี่ยพอเวลาเราดึงปุ๊บมันก็กลายเป็นแบบ รถมันกระชากอ่ะ มันจะดื้อยื้อยื้อยื้ออย่างเงี้ย นะครับ ถามว่าเหมาะไหม ผมตอบได้คำเดียวเลยนะแล้วแต่คนนะ แต่บางคนทางตรงฉันก็เหยียบคลัตช์แล้วก็ปล่อย อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองแบบ หาถนน แล้วก็ลองขับให้ท่านดู นะครับว่า แบบนั้นอ่ะ ควรทำหรือเปล่า หรือยังไง ถ้ากรณีที่แบบอยู่ ตรงนี้แล้วแบบปล่อยคลัตช์เพื่อที่จะออกอย่างเงี้ยอ่ะยังพอได้ไงอย่างเงี้ย เอาแบบ อันนี้ปล่อย คลัตช์แล้วปล่อยไหล แล้วคุณไม่เปลี่ยนเกียร์ ถามว่าได้ไหม ได้นะครับ แต่ว่า มันเหมาะสำหรับการถ้าไอ้พวกมีคลัตช์เนี่ยมันเหมาะสำหรับการอะไรรู้ไหมการที่แบบ เราขับรถมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนเกียร์ นะครับ ขับรถมาแล้วต้องเปลี่ยนเกียร์ ซึ่งถ้าเราไปเหยียบคลัตช์ แล้วปล่อยไหล สำหรับผมผมไม่แนะนำ ใช้วิธีการแตะเบรกเบาๆ ค่อยๆกดลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการที่เราเหยียบคลัตช์แช่ไว้ แล้วเราไม่ได้เปลี่ยนเกียร์หรือเปลี่ยนหรือใช้เกียร์เดิมอ่ะ แล้วความเร็วมันสูงนะครับ ซึ่ง มันมีผลต่อหนึ่งแหละครับ ปั๊มคลัตช์สองผ้า สามจานกด มีปัญหาหมดนะครับอย่างใส่โค้งเนี่ยบางคนบอกว่า เหยียบคลัตช์เลยได้ไหมแต่ส่วนใหญ่ถ้าผมเจอโค้งผมใส่ครับ ผมเหยียบคันเร่งใส่เลย เพราะว่าการที่เหยียบคันเร่งใส่เนี่ยหนึ่งครับ มันหนึบในโค้ง สอง มันทำให้ รถไม่มีอาการปัด นะครับ ไม่มีอาการปัดอันนี้พูดถึงเรื่องคลัตช์ก่อนนะ ถ้าเราเหยียบคลัตช์แล้วแบบพอถึงโค้งปุ๊บเหยียบคลัตช์แล้วก็ปล่อยไหลในโค้งอ่ะผมไม่แนะนำ นะครับ เพราะว่า ถ้าเราปล่อยคลัตช์ออกมาแล้วเนี่ยโอกาสที่รถมันจะกระชากหรือมันจะอันเนี้ยมันก็มีผลทำให้รถอาจจะสะบัดได้อาจจะนะ อาจจะสะบัดได้คุณก็ไปลองกันเองแล้วกันแบบว่าลองไหลในโค้งดูนะครับลองไหลในโค้งแล้วแบบ เนี่ยลองไหลในโค้งนะอันนี้ก็คือมันเป็นโค้งที่ยังไม่รับเท่าไหร่นะ นี่โค้งนี่นะ ส่วนใหญ่โค้งแบบเนี้ย ผมแนะนำนะ เหยียบเลยครับ หนึบมากนะในโค้งอ่ะหนึบจะหนึบมากแล้วเราก็ใช้วิธีการผ่อนคันเร่งแล้วก็ปล่อยแล้วก็เหยียบเบรกนะครับผ่อนคันเร่งแล้วก็เหยียบเบรก อย่าพยายามเล่นคลัตช์ในโค้งนะ การเล่นคลัตช์ในโค้งไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าปลอดภัยนะผมเตือนไว้ก่อน นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ผิดมากเลยนะครับอันนี้ก็คือไม่ได้ด่านะ แต่เอาประสบการณ์มาคุยกัน นะครับ ประเด็นของเรื่องคลัตช์จบไปประเด็นเรื่องที่สอง นะครับการเหยียบเบรกในโค้งเหมาะไหม มันก็ไม่เหมาะหรอกครับถ้ากรณีที่ เราอยู่ในโค้งแล้วเราไปเบรก เราอยู่ในโค้งแล้วเราไปเบรกยกเว้นแต่แบบว่าคือก่อนโค้งอ่ะคุณผ่อนคันเร่งได้คุณยกคันเร่งได้แล้วคุณค่อยแตะเบรก มันจะมีอย่างโค้งโค้งหนึ่งอันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับอันนี้ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะ มันจะมีโค้งอยู่โค้งหน้าอยู่นะครับโค้งหนึ่ง เดี๋ยวขับให้ดูเลย ว่าเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ แซงไม่ได้นะ แซงไม่ได้เลย วันนี้เอาน้ำมันไปเผาผลาญหน่อยนะเพราะว่า มันค้างถังแล้วก็รถไม่ค่อยได้วิ่งด้วย อ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับอันนี้มันก็คือมันมีโค้งหน้าหักศอกอยู่ นะครับมีโค้งหน้าไม่ใช่หักศอกแล้วครับเป็นโค้งที่แบบพอรับโค้งได้อ่ะ นะ สมมติว่าเราเจออย่างเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาจะเหยียบใส่โค้งเลยครับเหยียบใส่โค้งหมายความว่าเติมคันเร่งแต่ถ้าเป็นโค้งอย่างเงี้ยมันถามว่าเบรกได้ไหมก็เบรกได้ครับแต่แบบเบาๆแต่ถ้าเป็นผมใส่เหยียบใส่โค้งเลยถ้าทางมันโล่งๆอ่ะผมเหยียบใส่โค้งเลย มันจะทำให้รถหนึบนะครับ เพราะว่ามีในขับพูดมาแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะ เดี๋ยวเป็นการที่แบบทำแล้วผิดนะ เพศถ้าเจอรถข้างหน้าแบบนี้แล้วเหยียบคลัตช์แช่อย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยไหลไม่เหมาะนะครับอันนี้คือบอกเลยว่าสิ่งที่มันจะไปก็คือผ้าคลัตช์ นะครับไม่เหมาะนะ ผมไม่แนะนำนะครับ ประเภทเหยียบเบรกในโค้งอ่ะ ควรจะแตะเบรกก่อนหนึ่งโค้งประมาณ50 เมตรอ่ะ หรือประมาณ100 เมตรก็ได้ ถ้าระยะแบบเรามาเร็วๆก็100 เมตร แต่ถ้าเราแบบไปแบบช้าๆ60 70อย่างเงี้ย ควรจะเป็น ความเร็วที่เป็นระยะที่ควรจะเบรกอะประมาณ100 เมตร ผมแนะนำว่า100 เมตรแล้วกัน ต่ำกว่านั้นไม่โอนะ มีเรื่องอะไรอีกอะ โอ้มันมีหลายประเด็นนะครับ เพราะว่ามันจะพูดเยอะมากไม่ได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอพูดแต่เรื่องคลัตช์กับเบรกก่อน นะครับ การเหยียบคลัตช์ในโค้งเป็นยังไง เหยียบคลัตช์ในโค้งเนี่ยผมแนะนำว่าถ้ากรณีที่แบบเราขึ้นความเร็วที่แบบเหมาะสมแล้วนะครับ โอ้โหรถว่างเยอะเลย ไม่ยอมขับกัน เนี่ย โอ้ยเนาะ ปวดหัวไหมครับ ทุกคนเจอรถแบบนี้ผมปวดหัวนะ ประเภทขับขับมาหน้าว่างเป็นอันนี้เลยเนี่ย แล้วขับกันแบบเนี้ย ไม่โอนะครับ ไม่ไหวจริงๆ โอ้อะไรวะเนี่ย ก็นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มาลองทำให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเราเบรกในโค้งเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ผมไม่ได้เบรกในโค้งนะส่วนใหญ่ผมจะเหยียบใส่ นะครับ อันนี้คือย้ำย้ำอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่จะทำแบบว่าเหยียบคลัตช์ปล่อยยาวๆ แล้วก็ค่อยปล่อยไหลอ่ะผมไม่แนะนำเพราะว่าถ้ารถมันเคลื่อนตัวแล้วอ่ะอย่าลืมนะครับว่ากะไอ จานกดคลัตช์อ่ะมันยังกดกับคลัตช์แล้วก็ไปสัมผัสกับไฟวินด้านหน้าเขาเรียกว่าไฟวินใช่ไหม ไฟวิน มันจะสัมผัสกันแล้วมันก็จะเกิดการเสียดสีมันทำให้ ผ้าคลัตช์นั่นนะไปกดกัน แล้วมันจะทำให้ผ้าคลัตช์สึกไวขึ้น แล้วคุณจะได้เปลี่ยนผ้าคลัตช์ไวขึ้น แต่ถ้าอยากแบบแรงม้าจัดๆก็ คุณทำไปเถอะ คุณไปเปลี่ยนเลยคลัตช์ทองแดง จัดไป12ก้อน แข็งโก๊ก นะครับ แล้วก็ไปจัดผ้า ของ BRC ก็ได้ BRC ผมว่ามันน่าจะโอนะ แต่อันนี้ผมยังใช้ผ้าเดิมของรถอยู่นะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าจะมีสาระอะไร มาพูด ก็ ค่อยว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย